สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกันเนาะกับรถที่เราส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ในวันนี้เนาะวันที่ 27 นะคะแป๊บเดียวก็สิ้นเดือนอีกแล้วนะคะคันนี้ปลายทางก็เจอกันได้ที่อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะคะ ต้องขอบคุณไปยัง FC มากๆเลยที่ให้ความเชื่อใจแล้วก็ไว้วางใจนะคะมาสั่งจองรถจากทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานนะคะคันนี้ต้องบอกเลยลูกค้าไม่ได้มาชมคันจริงเนาะก็คือสวยถูกใจนะคะโอนมัดจำมาสั่งสเปคตามชอบค่ะ แล้วก็รถเสร็จเรียบร้อยมารับรถนะคะ พร้อมไปใช้งานค่ะคันนี้ก็จะเป็นกระบะดั้มเกษตรนะคะ สเปคตามสั่งเนาะ คันนี้ เครื่องยนต์นะคะ ก็จะเป็น Isuzu นะคะ 6HK ตัวนี้ 6 สูบนะคะ ก็เป็นที่สุดเลยของ Isuzu 240 แรงม้า เทอร์โบ common rail สไตล์ของการตกแต่งค่ะ เน้นเรียบหรูนะคะ สวยงามถูกต้องตามขนส่งกำหนดเลย ราวไฟด้านบนนะคะ ปาตาเน่4ดวง แล้วก็จะมีแก้มเลสนะคะ ช่องลมหน้ากระจังกันชน แล้วก็กระจกนะคะ ก็คือเป็นกระจกหลักแบบนี้ไม่มีนาซานะคะ ก็แต่งสไตล์เรียบร้อยเรียบหรูแต่ว่าสวยงามสุดๆไปเลยนะคะ มาพร้อมคันนี้สีขาวมุกนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่ขายดีเนาะแล้วแต่ลูกค้าชอบเหมือนที่แม่ค้าบอกเลยเนาะลูกค้าต้องการนะคะ สีสันลวดลายแบบไหนแจ้งอู่ได้หมดเลย ยินดีจัดให้ทุกสเปคนะคะ ทุกสไตล์ที่ท่านต้องการแต่งมากแต่งน้อย แจ้งได้เลยราคาพร้อมจบตามที่ท่านต้องการนะคะ คันนี้ก็คือเป็นกระบะดั้มเกษตรเนาะ ตามสเปคที่ลูกค้าแจ้งมานะคะ ก็คือความยาวอยู่ที่4.50 เมตรรวมท้าย แล้วก็คันนี้ลูกค้าขอเป็นคันหน้าเพลาท้าย 8 น็อตนะคะ เน้นแบกหรือว่า รับน้ำหนักได้แบบ แบกได้สบายๆเลยนะคะ ข้อดีนะคะของ คันหน้าเพลาท้ายใหญ่นะคะ ลูกค้าก็คือเหมาะ มากๆเลยสำหรับนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่แบบ ทำเป็นกระบะดั้มเกษตรหรือดั้มดินนะคะ ที่ลูกค้าแบบเน้นแบกอยู่แล้วนะคะนี่คันหน้าเพลาท้าย 8 น็อตแม่ค้าบอกเลยแนะนำนะคะ เป็นอีกรุ่นที่อีกแบบที่มาแรงนะคะ อย่างบางคันก็จะเป็นช่วงล่าง 5 ตันแท้มาเลยอย่างพวกฮีโน่นะคะ แต่ถ้าเป็น Isuzu นี่คือหายากนะคะ ลูกค้าแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะแพงเลยนะคะ บอกเลยว่าถ้าเป็น 6HK นี่คือหลักล้านกว่าแน่นอนนะคะ แต่นี่คือเราก็มาเปลี่ยนนะคะ จากคันหน้าเพลาท้าย 6 น็อตนะคะ เป็น 8 น็อตนะคะ พูดถึงก็สเปคนี้นะคะ ดีเหมือนกันเนาะใช้งานได้แบบยาวเลยนะคะ รับน้ำหนักได้แบบจุใจสบายมากในการแบกนะคะ ก็เหมาะนะคะที่ลูกค้าทำเป็นกระบะดั้มเกษตรแบบนี้เลยนะคะ ราคาแรงไหมนะคะสำหรับสเปคแบบนี้นะคะ บอกเลยไม่ถึง 1 ล้านนะคะไม่ถึง 1 ล้านเนาะเผื่อท่านใดที่สนใจ หรือว่ามองหา เป็นอีกสเปคอีกรุ่นที่ลูกค้าชอบอยู่แล้วนะคะ เป็น Isuzu ตัวนี้เป็น 34 นะคะ ก็คือ 6HK นะคะ4สูบเอ้ย6สูบนะคะ 240 แรงม้าเทอร์โบความเร็ว แล้วก็ทำเป็นคันหน้าเพลาท้าย 8 น็อตแบบคันนี้เลยนะคะ ก็สามารถมาสั่งจองได้ที่อู่ของเรานะคะ เราจัดให้ทุกสเปค ทุกแบบทุกสไตล์ที่ท่านต้องการใช้งานนะคะ แวะมาพูดคุยหรือว่าโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ยินดีมากๆเนาะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาชมช่วงล่างก่อนเลย กระบอกดำนี้เป็น 6 ตันนะคะ ช่างไล่อัดจาระบีให้เรียบร้อยทุกจุดนี่เลยค่ะ ลูกค้ารับรถไปก็คือพร้อมไปใช้งานได้เลย ติดขัดตรงไหนไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือว่าเกียร์นะคะ เราดูแลให้รับประกันให้เลยนะคะ 3 เดือน เครื่องยนต์มีปัญหาหรือว่าเกียร์ทางอู่ของเราชี้แจงนะคะ ชัดเจนเนาะแม่ค้าแจ้งชัดเจนทุกคลิปนะคะสำหรับการดูแลหลังการขายนะคะ ลูกค้าซื้อรถไปสบายใจกินอิ่มนอนหลับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลหลังการขายหรือเรื่องทะเบียนเล่มเรื่องการโอนนะคะ เรารับประกันให้เลย อันนี้แม่ค้าแจ้งชัดเจนเช่นกันนะคะ แล้วก็ เรื่องการโอนนะคะ ค่าใช้จ่ายในการโอนนี่คือลูกค้าออกเองนะคะ แต่ว่าเราดูแลให้เนาะติดขัดตรงไหนแจ้งอู่ได้เลยนะคะ สำหรับตัวคัสซีของ Isuzu นะคะนี่เอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะไม่มีผลกับการใช้งานแน่นอนนะคะ คันนี้ก็จะเป็น แหนบหลังแบบตรงเตงเนาะแล้วก็นี่ค่ะย้ำหมุดยึดให้เปลี่ยนแผ่นซับด้านในให้ 6 มิลเห็นไหมคะรอยที่ช่างเขาย้ำหมุดให้เนาะไม่ต้องกลัวนะคะ ลูกค้าใช้งานได้แบบยาวๆ แถมเนี่ยค่ะเป็นแหนบตรงเตงมาเลยเนาะ แล้วก็ตัวนี้คัสซีเทียมจะเป็นหน้า 5 นะคะสำหรับดั้มเกษตรนะคะ เพราะว่าไม่เน้นให้รถสูง นี่ค่ะหน้า 5 นะคะ แล้วก็ตัวกาดซ้ายขวาถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ที่ขนส่งเขาบังคับเลยนะคะ เรามีให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมชื่ออู่นะคะ เบอร์โทรตามนี้เลยค่ะ 086-329-7855 อีกหนึ่งเบอร์ 098-162-8084 ยินดีต้อนรับทุกท่านจัดไฟแนนซ์ซื้อผ่านธกสตัดสดได้หมดเลยลูกค้าสะดวกแบบไหนอยากโทรเข้ามาสอบถามได้ทั้ง 2 เบอร์เลยนะคะ เบอร์ด้านบนนี้เป็นเบอร์พี่ชายแม่ค้านะคะ ดับเจมเบอร์ด้านล่างเบอร์แม่ค้าเองค่ะ ท่านใดที่สะดวกเบอร์ไหนก็โทรมาได้เลย หรือโทรไปเบอร์แรกนะคะพี่เจมอาจจะติดธุระไม่รับสายก็โทรเข้าเบอร์แม่ค้าได้เลยโดยตรงนะคะ หรือจะแวะมาชมคันจริงพิกัดอู่อยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ ลูกค้าอยากมาชมงานจากทางอู่ของเรานะคะ ว่าสวยงามคุณภาพมาตรฐานเหมือนที่แม่ค้ารีวิวไปไหมแวะมาได้เลยนะคะ เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ไม่มีหยุดนะคะ ไม่มีปิดมาได้ตลอดเลย ฟันปลาหน้านะคะนี่มีให้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะคะ ระหว่างตัวคัสซีเทียมนะคะ แล้วก็กับตัวกระบะนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะนู่นจะอยู่ตรงใต้กระบะนะคะ เวลาลูกค้าไปใช้งานจริงนะคะ เข้าลานนะคะลานอ้อยลานมันเนาะก็คือล็อกได้เลยนะคะ ใช้งานจริงได้ทุกประเภทสำหรับ งานจากทางอู่ของเราเนาะแล้วก็จะมีสปอตไลท์ไว้ส่องเผื่อลูกค้าคนอ้อยตอนกลางคืนนะคะ มีให้ครบเซตเลยแล้วก็นี่เลยค่ะระบบ safety เหล็กค้ำดัมมีให้ใช้งานจริงได้ นี่เลยค่ะกระบอกดัมของเราก็จะเป็น6ตัน แล้วก็เหล็กรางรถไฟนะคะก็ต้องมีสำหรับเป็นกระบะดั้มเกษตรเนาะแล้วแต่ลูกค้านะคะใช้งานแบบไหนก็แจ้งได้เนาะพื้นกระบะของเราก็เป็น4มิลนะคะงานเชื่อม CO2 ทั้งคันกระบอกช่วยปากนกแก้วมีให้เหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นดั้มดินดั้มเกษตรเรามีให้เนาะดูงานจากทางอู่ได้เลยนะคะของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเรียบร้อย remap กล่องให้พร้อมใช้งานได้เลยชุดไฟ LED แป้นเลดทั้งคันนะคะตะขอมีให้เนาะส่วนสเปคกระบะนะคะความยาว4เมตร50รวมท้ายความกว้างนะคะอยู่ที่2เมตร20เนาะความกว้างของตัวกระบะนะคะแล้วก็ตัวฝาข้างสูง60นะคะ เสาเมตร80นะคะระแนงนะคะ2 4 6 7 7ไม้นะคะหรือว่า7ชั้นแล้วก็ติดตะแกรงนะคะติดตะแกรงให้พร้อมเลยก็จะมีทั้ง บันไดลิงนะคะนี่ด้านหน้ากระบะแล้วก็แป๊บบนไว้คลุมผ้าใบนะคะแล้วก็จะมีกระเช้าด้านหน้าลูกค้าไว้เก็บผ้าใบเก็บของได้เลยเวลาลูกค้าไปใช้งานจริงนะคะสีสันลวดลายนี่ลูกค้าเลือกเองเนาะก็จะเน้นนะคะที่สีฟ้าสีน้ำเงินไล่โทนนะคะตัดด้วยแบบ สีขาวตัวรถแล้วก็มีสีดำขึ้นมาคุมโทนได้สวยมากๆสร้างเตยแล้วไปเอาดำลงให้นะ เดี๋ยวให้ช่างเอาดำลงนะคะลูกค้าจะได้ชมภาพแบบ เต็มๆนะคะว่าสวยงามขนาดไหนเนาะเดี๋ยวแม่ค้าจะพาชมรูปการ์ตูนด้านหลังก่อนอันนี้ก็ตามแบบที่ลูกค้าส่งมาเป็นรูปแมวนะคะแมวแต่เป็นนักมวย เราก็จัดให้นะคะ นี่ค่ะเวลาช่างเขาอัดจาระบีเนาะเขาก็จะลองนะคะก็จะไม่มีเสียงนะคะจะเงียบเลยปกติก็จะมีเสียงนะคะเพราะว่ารถใหม่เนาะยังไม่มีจาระบีเข้าไปนะคะอันนี้คืออัดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ก่อนออกทุกคันนะคะช่างเขาก็จะลองนะคะก็คือแฟนแม่ค้าแกก็จะ remap กล่องแล้วก็ลองนะคะลองรถให้ลูกค้าก็คือจนแบบเรียบร้อยนะคะก็คือผ่านเนาะความร้อนปกติทุกอย่างโอเคปกติหมดนะคะก็เราจะปล่อยรถให้ลูกค้าไปใช้งานได้นะคะก่อนออกทุกคันเราลองนะคะ remap ให้ทุกคันนะคะเช็คความพร้อมให้ทุกคันนะคะ แล้วก็ฝาท้ายลูกค้าขอเป็นลายนะคะก็จะเป็นลายเพชรตรงกลางแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นแหลบ ลายแบบคล้ายๆปีกผีเสื้อนะคะสวยมากๆเลยเนาะเน้นคุมโทนคันนี้สีขาวนะคะตัดได้กับทุกสีเข้ากันกับทุกสี แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะชอบโทนไหนบางเจ้าเนาะบางท่านก็ชอบเป็นพวกสีสันสดใสก็จะเน้นพวกสีชมพูสีเขียวสีแดงสีเหลืองโทนนั้นก็ได้เช่นกันนะคะเพราะว่าสีขาวนี้ เล่น ทุกสีได้เลยนะคะสวยทุกสีเนาะแต่คันนี้ก็คือลูกค้าขอแบบโทนสีฟ้าสีน้ำเงินนะคะสวยมากๆเลยแจ่มสุดๆเนาะ คันหน้าเพลาท้ายตัวนี้8น็อตนะคะเหมือนที่แม่ค้าบอกไปเนาะดุมล้อเป็นสีน้ำเงินค่ะแล้วก็หัวน็อตแฟนซีสีน้ำเงินตัวนี้ก็จะเป็นยาง เรเดียนนะคะ ตัวนี้ 265 ค่ะ 70R ขอบ 19.5 นะคะ นี่เหมาะเลยนะคะสเปคนี่คือสวยงามลงตัวสุดๆเลยนะคะ เหมาะกับรถที่แบกน้ำหนักแบบนี้นะคะ ใช้งานได้แบบ ลูกค้าสบายใจเลยนะคะ แล้วก็กันฝุ่นหลัง 2 แผ่นตามล้อตะขอมีให้เรียบร้อยนะคะ ป้ายทะเบียนเนาะไฟ 2 ป้ายนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ เหล็กรางรถไฟนะคะ แล้วก็ตัวล็อกนะคะกันท้ายระเบิดนี่กระบะดั้มเกษตรต้องมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะดั้มดินทั่วไปเนาะอย่างลูกค้าที่เน้นแบบเผื่อได้ขนข้าวนะคะ อันนี้ใช้ก็จะล็อกได้เลยนะคะ เราไม่ต้องกังวลว่าเวลาเราขนเข้าในเมืองหรือในตลาดในที่แบบชุมชนนะคะ แล้วของพวก ดินหรืออะไรนะคะ หรือพวกข้าวจะหล่นนะคะ เราล็อกได้เลยใช้งานจริงได้นะคะเนี่ยค่ะแล้วก็จะมีตัว รองนะคะ เวลาเราเปิด ฝาท้ายใช้นะคะเหล็กรางรถไฟเนาะแล้วก็ติดสติกเกอร์สะท้อนแสงให้เลยลูกค้า รับรถไปสะดวกไปโอนนะคะนี่โอนได้เลยเนาะ สวยๆนะคะ สเปคตามสั่งค่ะ
บ่มีครับ ยังส่งไปให้ มีแค่นั้นท่านผู้พูด ถอดเพชรแล้วหัวหลังไว้อยู่เลย
ตะขอคุมผ้าใบเนาะชุดไฟ LED เป็นเลดทั้งคันเลย ถังน้ำมันค่ะ 200 ลิตรเนาะ ก็ถ้าเป็นดั้มเกษตรนะคะ ลูกค้าส่วนมากก็จะเป็น 200 ลิตร ถ้าเป็นดั้มดินก็ 100 ลิตร 150 นะคะ แล้วแต่ลูกค้าเนาะ แล้วก็นี่เลยค่ะ กรองดักน้ำเราใส่ให้ทุกคันนะคะ เดี๋ยวให้ชมงานจริงใต้กระบะดำนะคะนี่ ดูช่วงล่างได้เนาะงานสีหนาๆสวยๆนะคะ เงาฉ่ำๆแบบนี้นี่เลยค่ะ จัดให้แน่นอนหน้าดำก็จะเป็น สีน้ำเงินเลยนะคะ คุมโทน แล้วก็ ภายในนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเบาะ VIP ดำด้ายแดงตามลูกค้าต้องการนะคะ เลือกได้เลย เรามีตัวอย่างผ้า สีของตัวเบาะให้เลือก แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะดีปลอกหุ้มพวงมาลัยตัวนี้ของเดิมจากญี่ปุ่น แล้วก็ติดเครื่องเล่น MP3 ให้เรียบร้อยนะคะ ที่พักเท้ามีให้เลยครบเซตนะคะ นี่สวยๆ ลงแว็กขัดเงาให้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเนาะเหมือนที่แม่ค้าบอกนะคะ เราดูแลให้ทุกจุด ทุกขั้นตอนครบจบในอู่ของเรา มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับอู่หลานกำนันสุดของเราจัดให้นะคะ นี่เลยค่ะ ชุดแต่ง ทั้งคันที่เราใส่ให้ลูกค้าไปนะคะเทียบเท่าก็เหมือนของเดิมจากญี่ปุ่นมาเลย เพราะว่าเราเน้นงานให้นะคะ คัดเกรด เรื่องชุดแต่งให้เลยเนาะอันนี้เรารับประกันให้เลยนะคะ เหมือนหลาย ๆ คลิปที่แม่ค้ารีวิวให้ FC ได้ชมนะคะ งานที่เรา ใส่ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ บอกเลยนะคะว่า ลูกค้าไปใช้งานจริง เนาะไม่มีแบบ พวกคราบขี้เกลือขึ้นแน่นอนนะคะ รับประกันให้เลยเนาะราคายังดีเหมือนเดิม แต่คุณภาพเราจัดเต็มให้นะคะ เหมือนเดิมแน่นอนไม่มีการลดคุณภาพลดต้นทุนนะคะ คุณภาพของเหล็กมอกทุกเส้นเหมือนเดิมนะคะ งานจัดเต็มงานสีทุกอย่างเลยนะคะ มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบพระคุณลูกค้านะคะ ในวันนี้ที่มารับรถไปไว้ใช้งาน ขอให้ธุรกิจกิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปขับขี่แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกเส้นทางนะคะขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะ เยอะๆค่ะ เนาะแล้วก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามผลงานอู่หลานกำนันสุดเสมอมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC ต่างประเทศหรือ FC ในประเทศนะคะ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่โทรเข้ามาสอบถามนะคะ เรายินดีมากๆเลยเนาะสำหรับคันนี้ราคาเบ็ดเสร็จก็จบไปอยู่ที่ 980,000 บาทถ้วนนะคะ สเปคนี้เลยนะคะ 8 น็อตนะคะ ไม่แพงไม่แรงจับต้องได้นะคะ บวกกับตัวสเปคกระบะตามลูกค้าต้องการนะคะ งานสวยๆดีๆแบบนี้มาได้เลยนะคะ อู่หลานกำนันสุดยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ